ไหนโตโน่อะถ่ายยังอะถ่ายยัง
อะไรนะฝากกระเป๋าใช่ไหม
หล่อแท้
ก็ท้าทายมาก นะครับ ถ้านิยามคำว่ายง ก็ ในบทก็เหมือนเห็บหมาครับผม
ขนาดนั้นเลย อันนี้โตโน่พูดเองนะไม่ได้พูด
ช่างไร้ค่าเลยครับผมก็คือ
สุดท้ายแล้วนะ
น้องว่ามี
มีขออวยพรช่องห้า
มี
อุ้ย โอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะขอบคุณ ชอบแว่นมาก
ไม่ถ่ายรูป
รวมกันเลยได้ไหม
ไม่เสร็จยังไงไม่เสร็จนะจ๊ะ
ให้เลยสิอันนี้พี่อีฟดิพี่อีฟถือ
อีฟ
อีฟให้เลยดิอีฟ อีฟถือไปเลยดิ
ให้โน่ไปเลยนะให้โน่
โน่ค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะทีละคน
เจอกันนะ
โตโน่โตโน่โตโน่
ยังไงเดี๋ยวรอดูเห็บหมานะ
โตโน่โตโน่โตโน่มองกล้องหน่อย
ขอเดินด้วยนะคะขอโทษนะจ๊ะ
โอ้ย
ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะคะ
โน่โน่
ขอโทษนะคะขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะคะ ระวังเจ็บนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากยังไงเดี๋ยวรอดูนะ จะตั้งใจเต็มที่เลยนะ
จ้าจ้า
เราไปเรียนนี่มาเพิ่มด้วย ฮับคิโด เป็นการต่อสู้แบบ
ญี่ปุ่น
ฮับคิโด
มันคล้ายๆชุดเท็กซิโดป่ะ
ความรู้แน่นมาก
จ้าขอโทษพี่นิดนึงนะคะเด็กๆระวังเจ็บระวังรถเพราะพี่เดินอย่างเดียวแล้วนะ
ผมก็รักโน่แฟมโน่แฟมทุกคนสบายดีนะ
ระวังรถระวังรถนะคะระวังรถระวังรถ
ระวังรถนะครับ ระวังรถครับ